ถ่ายเพื่อนหน่อย
วันที่ 12 สิงหาคม 2566 เราเริ่มเดินทาง
สวัสดีค่ะกำลังเดินทางนะ
ครับตอนนี้กำลังขับรถครับ
ออกจากหมู่บ้านบางนา นันทวันกม.7 บางนา เพื่อจะเดินทางกลับอุบลราชธานีเพื่อไปวันแม่ นัดพี่น้องทานข้าวในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหา ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อมุ่งตรง
ทางหมู่บ้านที่กำลังจะออกไปนะครับ
สู่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะต้องใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง โดยวิ่งทางมอเตอร์เวย์วังน้อย แล้วเข้าสู่เส้นทางสระบุรี เส้นทางหมายเลข 24 เพื่อตรงเข้าทางอีสาน
ขณะนี้เราเริ่มวิ่งเข้าสู่
จะแยก ทางสีคิ้ว
เส้นทางสระบุรี
บุรีรัมย์ หนองกี่ประโคนชัยนางรอง
ไปยังอำเภอวังน้อย
อำเภอปราสาทขุขันธ์และเข้าจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อขึ้นมอเตอร์ รถที่จะวิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์ไปสู่ทางตะวันออกชลบุรีบางปะกงล้วนใช้เส้นทางนี้
ตั้งแต่เช้า
โอเครถสิบล้อนี่ขวางทางจังเลย
ก็ เริ่มเดินทาง เส้นทางที่วิ่งนี้ก็รถไม่ถึงกับหนาแน่น ก็วิ่งได้สบายๆ เราชำนาญเส้นทางนี้อยู่แล้วก็ขับแบบสบายๆไม่ซีเรียส
ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น
มีช่วงจังหวะ 200-300 กิโล
เราวิ่งมาถึงเข้าเขตสระบุรีแล้ว
ก็จะมี การ เหนื่อยสักหน่อยนึง ก็
ตอนนี้อยู่ไม่เร็ว
แวะพัก
ก็ไม่ได้เร่ง
เข้าห้องน้ำ ล้างหน้าล้างตา แล้วก็ทาน
ไม่มีฝน
อาหารซึ่งได้เตรียมมา
รถเยอะแต่ก็ไม่ถึงกับติด
อยู่บนรถ
เราสามารถวิ่งไปได้สบาย
ไม่ได้เสียเวลาที่จะต้องแวะทานข้าวตามร้านอาหารอะไรต่างๆ
ก็เดี๋ยวเราสักพักก็ เข้าเขตในตัวเมืองสระบุรีแล้วก็จะฉีกซ้ายเข้าสู่วังน้อยแล้วก็ขึ้นมอเตอร์เวย์อีกประมาณ65 กิโลก็จะถึง
จากระยะทางของจังหวัดอุบลราชธานี จากระยะทางจาก บางนา มุ่งตรงสู่จังหวัดอุบลราชธานีใช้ระยะเวลาประมาณ
เมกะ
8 ชั่วโมง
มุ่งสู่ตะวันออกชลบุรี
ต่อให้ขับเร็วแค่ไหนหรือไม่หยุดก็ราวๆนี้ เพราะว่าก็คงไม่สามารถจะวิ่งได้
บางนาตลาด
เร็วเกินกว่ากำหนด 120 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง ก็อาศัยว่าเอาเป็นปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็เมื่อประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 เราก็มาถึงจังหวัดอุบลราชธานีก็แวะตรงเข้าไปหามาม่าที่บ้านพักเลย ลูกหลานพี่น้องก็รอกันอยู่แล้ว หลังจากรับประทานอาหารเราก็ได้มอบดอกไม้พวงมาลัยให้กับมาม่า แล้วก็ขอ พรจากท่านซึ่ง ก็เป็นประจำทุกปี ที่คุณแม่ของพวกเรา อาม่าของลูกๆหลานๆก็ได้มอบ พรดีๆให้กับลูกหลาน ในทุกวัน แม่ที่พวกเราได้ รวมกันมา ขอพรจากท่าน พี่น้องมีความสุขในการรับประทานอาหาร และก็พูดคุยกันมีความสุขกัน คุณแม่ได้ให้พร กับลูกหลานทุกคน ให้มีความสุขความเจริญให้มีความก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรง ในบรรยากาศที่มีความสุข ทุกครั้งที่พวกเราพี่น้องลูกหลานได้มาเจอกัน ก็ขอให้คุณแม่ มีความสุข มากๆแข็งแรงเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็ เดินทางไป ที่ตึกสุนีในงานสัปดาห์หนังสือ ซึ่งได้ว่างเว้นจัดมา 3 ปีเนื่องจาก สถานการณ์โควิด ปีนี้ก็ได้โอกาสได้จัด ลูกหลานก็ถือโอกาส เชิญป้าป้ามาม่ามาร่วมงาน และก็มากราบไหว้ในวันแม่ มีความสุขมากๆกับลูกหลาน เช่นเดียวกันก็ให้พรให้พวกเขามีความสุขความเจริญ ก้าวหน้ายิ่งขึ้นรุ่งเรือง แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขมี อบอุ่น ในบรรยากาศที่น่ารัก ของครอบครัว ทุกๆคน ให้กับลูกหลาน ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ ลูกหลาน ทุกๆคนนะครับ การที่ ครอบครัวได้มีกิจกรรมใน วันแม่หรือ วันต่างๆก็ดี เป็นการ สร้างเสริมให้ ลูกหลาน เยาวชนของเราได้รู้จัก มีสัมมาคารวะ ต่อผู้อาวุโส ให้เด็กๆได้รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เขารู้ วัฒนธรรมอันดีงาม ของ ครอบครัว และก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เขา ยึดเหนี่ยวในจิตใจ ในความโอบอ้อมอารีในความเมตตากรุณา ที่พึงมีต่อผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเดียวกัน เราผู้เป็น ผู้ใหญ่ก็จะต้องให้ความ รัก ความเอ็นดูต่อเขาเหล่านั้น
โอเค
หลังเสร็จกิจกรรมที่เรือนสุนีแล้วเราก็รับประทานอาหารกับลูกหลาน แล้วก็ได้เดินออกมา
เพื่อน
ที่บริเวณจัดงานก็ได้พบกับกลุ่มเพื่อนโรงเรียนมิชชั่น ก็ได้ทักทายเพื่อนแล้วก็ได้ให้ลูกหลานมารู้จักและก็ร่วมถ่ายภาพด้วยกัน เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมากที่เพื่อนๆก็ได้มาร่วมชมงานกิจกรรมสัปดาห์หนังสือของตึกสุนีในครั้งนี้ เราก็ได้ปล่อยให้ลูกหลานไปเล่นเกมตามซุ้มต่างๆ เป็นการเปิดโลกทัศน์ของเขาให้เขามีความสุขสนุกสนาน ให้เขาได้สัมผัส ได้เรียนรู้ ได้พบปะ พบเจอผู้คนมากมาย น้องวินก็เข้าคนได้ง่าย เดินตามไอเฮียน้ำเย็นไอเฮียดิน และก็น้องชีวาไปเล่นเกมตามซุ้มต่างๆ งานสัปดาห์หนังสือที่ตึกสุนีในครั้งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนต่างๆ และก็ได้รับความสนใจจากผู้คน พ่อแม่ผู้ปกครองได้พาลูกหลานมาเที่ยวชม ร่วมสนุกสนานกับเกมต่างๆ การแสดงต่างๆ ที่มีสิ่งที่น่าสนใจทำให้เด็กนักเรียนได้รับความรู้ได้รับความสนุกสนาน ก็หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ จะได้ต้อนรับทุกท่านอีกนะครับ สวัสดีครับ
เดินเข้าไปข้างใน